ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไร เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาละยังไงเวียดนามยังทึ่งขึ้นหน้าหนึ่งทีมชาติไทยแข้งลูกครึ่งไทยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้อีกครั้ง โดยกันนี้หน้าของมาสดาอิชิอิประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลชุดล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ ห้า มกราคม ล่าสุดนั้นทำเอาฮือฮาถึงเวียดนามนะฮะ เมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเดอะเต๋าสองสี่เจ็ด ขึ้นหน้าหนึ่งทีมชาติไทยเลือกใช้เฮกหกแข้งลูกครึ่งไทยในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ถือเป็นชุดหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่มีนักเตะลูกครึ่งไทยภายในทีมทีมเดียวมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งกลุ่มแข้งลูกครึ่งไทยทั้งหกคนที่จะเข้ามาเป็นแกนหลักขุมกำลังสำคัญของมาสดาอิชิอินำทัพมาโดยโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี เอฟ ซี เจมส์เบอร์เรดฟอร์ดจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี นิโคลัสมิเคลสันจากทางด้านของโอบีโอเดนเซ่ บินเรียมไบเดโชจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี เบนจามินเจมส์เดวิสจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี และก็ทางด้านของแพทริกกุนสตาฟสันจากนาราคลับจากประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องเจอแบบนี้นี่แหละครับ ยุค New Gen ต้องแบบนี้นี่แหละฮะ นักเตะลูกครึ่งมากันตรึม ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทีมชาติไทยไร้แข้งเก๋าเน้นเลือดใหม่ลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาสดาอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะสำหรับลุยศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ ห้า มกราคม โดยทัพช้างศึกอยู่ในกรุ๊ป เอ ร่วมกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และก็ติมอร์เลสเต โดยทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีชื่อของแข้งเก๋าอย่างธีรศิลป์แดงดา ธีราทรบุญมาทัน และก็ชนาธิปสงกระสิน สารัชอยู่เย็น และก็สุภชัยใจเด็ด แต่ว่าเน้นการดันนักเตะดาวรุ่งและก็แข้งฟอร์มเด่นจากทั้งไทยลีก และก็ต่างประเทศ โดยแกนหลักนำทัพมาโดย นิโคลัส มิเคลสัน เอกนิษฐ์ปัญญา สุภโชคสารชาติ และก็สุพนัทเหมือนตา ส่วนรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติไทยจะมีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู สาม คน ปฏิวัติคำไหม จากทรูแบงคอก กรกฎพิพัฒน์นัดดาจากระยอง เอฟ ซี กำพลปฐมอัคกุลจากราชบุรี เอฟ ซี กองหลัง สิบ คนจะเป็นกฤษดานนทรัตน์จากทรูแบงคอก เจมส์เบอร์เรดฟอร์ดจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี โจนาธานเข็มดีจากราชบุรี เอฟ ซี เฉลิมศักดิ์อาคีจากการท่าเรือ เอฟ ซี ธิตาธรอักษรศรีจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี อภิสิทธิ์โสรดาจากทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี สุวนัทบุริรัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี นิโคลัสมิเคลสันจากโอบีโอเดนเซ่ เดนมาร์ก พันษาเหมิบูลจากบุรีรัมย์ และก็สรงคารพรหมสุภะจากทางด้านของสุโขทัย เอฟ ซี ต่อมาตำแหน่งกองกลาง สิบ คนก็จะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี บินเรมไบเดอร์โชจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี พีรดลฉ่ำรัศมีจากการท่าเรือ เอฟ ซี วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ เอฟ ซี วีรเทพป้อมพันธ์จากทรูแบงคอก อนันต์ยอดสังวานจากลำพูนวอริเออร์ อัครพงษ์พุ่มวิเศษจากลำพูนวอริเออร์ เสกสรรธราตีจากบุรีรัมย์ เอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดจากญี่ปุ่น สุภโชคสารชาติจากทางด้านของคอนเซสโปรจากญี่ปุ่น ส่วนกองหน้าสามคนก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ และก็แพทริกกุสตาฟสันจากนาราคลับในครั้งนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทยจะมีดังต่อไปนี้ วันที่ แปด ธันวาคม ติมอร์เลสเต้พบกับทางด้านของทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามทางเดย์สเตเดียมจากประเทศเวียดนาม สิบสี่ ธันวาคม ทีมชาติไทยพบมาเลเซียเวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน สิบเจ็ด ธันวาคม สิงคโปร์พบทีมชาติไทยเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามจาบรันเบซาจากสิงคโปร์ และวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะฮะ ทีมชาติไทยพบกับทางด้านของทีมชาติกัมพูชาเวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน สำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ถึง ห้า มกราคม โดยทัพช้างศึกมีเป้าหมายชัดเจนก็คือการคว้าแชมป์อาเซียนกลับมาอีกครั้ง โดยแฟนบอลสามารถติดตามการถ่ายทอดสดทุกนัดนะฮะ ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวี เอ เอส Play และก็ YouTube วี จี Sport ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่า ดาวยิงระดับพระกาฬ วีลีกโอนสัญชาติเล่นเวียดนามลุ้นเล่นเอาอาเซียนคัพในครั้งนี้ โดยหลังจากที่เคยมีข่าวนะว่าราฟาเอลสันยอดดาวยิงชาวบราซิเลียนได้เตรียมโอนสัญชาติเป็นเวียดนามเต็มตัว หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการมาค้าแข้งในวีลีกของเวียดนามตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของข่าวล่าสุดจาก วี เอ็น Express นะฮะสื่อออนไลน์ของเวียดนามออกมารายงานข่าวรายงานว่าราฟาเอลสันกองหน้านำดิน เอฟ ซี ได้เสร็จสิ้นกระบวนการโอนสัญชาติตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยใช้ชื่อว่าเหงียนชวนเชินโดยอย่างไรก็ตามทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเองหรือว่า วี เอฟ เอฟ เองนั้นได้มีการบรรจุรายชื่อของราฟาเอลสันหรือเหงียนชวนเชินไว้ในลิสต์ ห้าสิบ รายชื่อของทีมชาติเวียดนามลุยศึกมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนี้กันอีกด้วยแต่ว่ากระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นโดยต้องรอการอนุมัติจากหน้าของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าในการตีความในเรื่องของคุณสมบัตินักเตะที่ต้องเล่นในเวียดนามมา ห้า ปี โดยเจ้าตัวนั้นได้มาถึงเวียดนามในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า และก็เซ็นสัญญากับนำดินในวันที่ สิบสอง มกราคมปี สองพันยี่สิบ โดยต้องรอนะครับผมทางฟีฟ่าตีความก่อนจะยืนยันอีกครั้งว่าจะได้เล่นในครั้งนี้หรือไม่ สำหรับหน้าของราฟาเอลสันนั้นเป็นดาวยิงที่ฟอร์มฮอตต่อเนื่องโดยช่วง ห้า ซีซั่นที่เล่นในเวียดนามทั้งนำดิน ดานัง และก็บินดินหากว่าไม่นับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ยกเลิกเพราะว่าโควิด สิบเก้า เขาลงเล่นไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย นัดทั้งบอลลีกและก็บอลถ้วยยิงไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ประตูแถมยังเคยทำสถิติในการยิงประตูในฤดูกาลเดียวกันมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์วีลีกก็คือ สามสิบเอ็ด ประตูทำลายสถิติของลีเฮือนดุกที่ยิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ประตูในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ไปได้และช่วงซีซั่นนี้แม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่เจ้าตัวเองก็ยิงไปได้ เจ็ด ประตูจากทั้งหมด หก นัดนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดร่วมในครั้งนี้ โดยในรายของราฟาเอลสันนั้นหากว่าได้รับการอนุมัติจากทางฟีฟ่าและคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้ของเวียดนามเลือกจะใช้บริการในฟุตบอลอาเซียนคัพในช่วงปลายปีนี้และก็เขาจะเป็นนักเตะโอนสัญชาติรายแรกของเวียดนามที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการซึ่งก่อนหน้านี้เวียดนามก็เคยใช้บริการนักเตะโอนสัญชาติรางทางด้านของ ฟันฟันซันโตสดินฮวงราดินฮวงแม็กฮุนเคียรี่อันเวชแต่เป็นการใช้ในระยะสั้นโดยเป็นแค่เกมกระชับมิตรในครั้งนี้เท่านั้นอ่าผมเป็นแต่ว่างานนี้ไม่แน่นะฮะเราดูเวียดนามประกาศก่อนก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอสโตโน่ประชุมด่วนเลยนะเร่งปัญหาการกักตุนเสื้อแข่งนาคามรกตได้ยังไงเมื่อบอสใหญ่รักษาการทัพนาคามรกตประชุมด่วนเร่งแก้ปัญหากักตุนเสื้อผ้าขายเกินราคาซึ่งภาคินคำวิไลศักดิ์นะฮะรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เรียกประชุมด่วนเพื่อจะแก้ปัญหาการกักตุนเสื้อแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และก็นำไปขายเกินราคาโดยหลังจากที่บอสโตโน่ได้เข้ามาทำหน้าที่ทำให้กระแสของทีมกลับมาเป็นที่สนใจกันอีกครั้งจนเสื้อแข่งขันขายดุดขายดีนะฮะจนหมดเกลี้ยงก่อนที่จะมีคนบางกลุ่มซื้อสินค้ากักตุนเพื่อจะขายในราคาที่แพงกว่าปกติจึงทำให้ทางด้านของสโมสรต้องเร่งแก้ปัญหาในครั้งนี้อย่างเร็วที่สุดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะออกไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาณ สนามกีฬาศรีนครลำดวนในครั้งนี้ ก็ฝากไปดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรประธานลงมาเองเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสามแข้งคาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดเผยหลังเกมชนะบุรีรัมย์ไป สามต่อศูนย์ หลังจากที่เกมคาวาซากิฟรอนตาเล่อดีตแชมป์เจลีกสี่สมัยบุกไปถล่มบุรีรัมย์ทีมแชมป์ไทยลีกถึงเก้าสมัยถึงถิ่นด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีดิท สองพันยี่ ยี่สิบสี่ นัดที่ ห้า เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็มีประเด็นให้แฟนบอลได้พูดถึงกันอีกแล้วเกี่ยวกับการส่งนักเตะต่างชาติลงสนามของทีมเจ้าถิ่นที่มากกว่านักเตะไทยที่ได้ลงเป็นตัวจริงเพียงแค่ สาม คนเท่านั้น ส่วนด้าน สาม ผู้เล่นของทีมเยือนคาวาซากิฟรอนตาเล่เองนั้นได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวหลังจบเกมนำทัพมาโดยยูสุเกะเซงาวะเขาเป็นสโมสรจากไทยแต่ว่าเกมนี้เขาใช้ผู้เล่นไทยน้อยผมคิดว่าเขาเป็นทีมที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นต่างชาติในครั้งนี้เป็นหลักเลยนะโดยยูโคบายาชินะฮะกองหน้ากัปตันทางด้านของทีมก็ได้เปิดเผยว่าทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์เองนั้น มีผู้เล่นไทยไม่กี่คนแต่มีผู้เล่นต่างชาติเยอะผมคิดว่าเขาเป็นทีมที่ดีและก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ และฮินาตะยามากุจิเผยว่าบุรีรัมย์มีผู้เล่นต่างชาติเยอะมากพวกเขาเล่นกันเร็วและเป็นฟุตบอลการเล่นแนวลึกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ